ว่าจะจ้างนางรำเขาต่างหากเขาบอกว่ารวมไปในเซตไปเลย ก็เลยคิดว่าโอเค มันเบาแรงเราด้วย เรามีภาพ
มาเสียบผิด
เก็บเอาไว้ในไฟล์ของเราด้วย
ปลั๊กน่ะมันเสียบอะไร
ซึ่งเขาต้องถ่ายแบบคือสวยงามน่ะ
ตามมา
เราเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้
เสียบบ่ได้
โดยที่ไม่ต้องหาคือสองก็เหมือนที่เราบอกว่า2ครั้งที่แล้วเนี่ย
เด้ไฟขึ้นละ
ประสบการณ์ว่าทำครั้งนี้อะไรคุณจะเพิ่มเติมทำครั้งนี้อะไรคุณจะแก้ไข ส่วนครั้งเนี้ย น่าจะสมบูรณ์แบบมากกว่าทั้ง2ครั้งนั้น
เยอะไหมพี่ตุ๊กกี้
และพื้นที่เราก็พร้อมด้วยปีนี้
พื้นที่เราก็พร้อมพื้นที่เราพร้อม โต๊ะบายศรีเครื่องไหว้เราพร้อม แล้วก็คิดว่าโต๊ะปีนี้เนี่ยจะอลังการกว่าทุกปี
พ่อพามาตรงมาพ่อ
จะอลังการกว่าทุกปี
ของผม
แล้วก็ เดี๋ยวนะ พื้นที่เราพร้อม โต๊ะบวงสรวงเราโอเค เจ้าเนี้ยป้าโอเค คือ ทุกอย่างมันต้องแบบใหญ่ๆพูนๆแหละ สวยงาม เต็มอิ่ม เหมือนกับเทวดาท่านเห็นแล้วอิ่มอกอิ่มใจอ่ะ เซตเนี้ยนะ เซตเนี้ย แล้วก็มีพลุด้วยพลุก็จัดเต็มกว่าทุกปี3 นาที3 นาที เพราะตอนแรกเขาบอก2 นาทีเราบอกขอ3ได้ไหมขอ slow motion หน่อย ความสวยงาม แล้วเราก็ ที่มีใหม่เข้ามา ก็เดี๋ยวต้องดูหญ้าขัดมอนนี่แหละ มันจะพอให้พื้นที่เราสวยงามเต็มที่ไหม เราต้องมาลองดูก่อน เราสั่งมา400 กิโลอ่ะ เราจะมาใส่ดูก่อน ให้มันกระจายมากที่สุด ถ้าไม่พอเราก็ค่อย ตะล่อมตะแต้มไป
ถ้ามันเหลือหน้าบ้านผมก็ว่างอยู่นะ
อ่ะ แล้วก็จะมีตกแต่งตรงนี้ ตรงด้านข้าง ปีนี้น่ะ ขาเต็นท์ขอขาเต็นท์สัก2หลัง มาตั้งให้หน่อย เราจะทำเป็นจุดถ่ายรูป คือถ้าหันหลังถ่ายมาเห็นองค์ปู่ได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงหญ้าขัดมอนก็ถ่ายรูปได้ ความสวยงาม มันก็ส่วนดอกไม้คงจะบานช่วงปีใหม่
ไม่ทัน
อ้าย เอออ้าย
ที่เดิมที่เดิม
เออ ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม ดอกไม้บานในงานองค์ปู่ที่เดิม
ที่เดิม แล้วก็คือ
<laughs>
เราจะรวมทุกปัญหาทุกอย่างนั้นน่ะ มาไว้มาแก้ไขตรงครั้งที่3เนี้ย แล้วเราก็คิดว่าคนน้อย อะไรที่มันแบบ พอที่จะเบาแรงเราได้ เราก็จะ
คนหน่อยเนี่ยหมายถึงคนงานที่อยู่ตรงหน้า
คนน้อยที่อยู่ทุ่งนาที่อยู่ทุ่งนานี่แหละคนน้อยทีมงานมันจะเยอะ
เออแต่ก่อนเรามีทีมงานจัดงานเยอะ
กระจายกระจายแต่ทีเนี้ย
แต่ปีนี้ทีมงานน้อย
ทีมงานน้อย
เราทำเป็น
มันก็มีอยู่นะว่า ถ้าทีมงานเราน้อย แต่ว่าเราวางงานได้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยเป็นระบบอย่างเงี้ย มันก็จะ ไม่ใช่ปัญหาในการที่จะจัดงาน ไฟก็มีคุณเหนียวนึ่งแล้ว พลุป้าลืมชื่อตลอดเลย
แล้วเครื่องบายศรีนี่ถ้าอยากรวมเลยมัน
เครื่องบายศรีก็ถ้ารวมก็คือป้าก็จัดให้กับชุดบายศรีนี้เลย
อืม
ไอ้ถ้าของไหว้อ่ะ
แล้วเครื่องบายสีของนาคบริวารได้รวมเข้าไปด้วยไหม
ของนาคบริวาร
เออมันต้องมีเครื่องบายศรีของบูชานาคบริวารด้วยชุดเล็กชุดเล็กชุดเล็ก
อ๋อเวลาป้าแจ้งเข้าไปได้ ป้าแจ้งเข้าไปได้เพราะป้าแจ้งไปแค่
ก็ไม่ได้แบบชุดใหญ่ละชุดเล็กชุดเล็กนะประจำวันถ้าเกิดผมอยากทำ
คือ เขาบอกว่า 3 5 7 9 16ชั้นฟ้าใบสีเขาครบหมดเลย
อืม โอเค
คือครบหมดป้าบอกว่าขอใบสีที่ครบหมด
อ๋อ
ขอใบสีที่ครบหมด ไม่ใส่เหมือน
มันตีดินในเจ้าวัดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูใบสีเขาป้าขอครบหมด ยังส่งให้อีกอยู่เนี่ย ยังไม่ให้ดูชื่อเดี๋ยว มีคนไปวุ่นวาย
อืม
ก็เลยยังไม่ให้ดูชื่อ เขาทำใบสีสวยนะ
อืมแต่กัน <laughs> กำลังสิครบแปดไหม
ใบสีสวยแล้วก็อะไรอีกนะ เขาจะว่ายังก่อนเมื่อกี้เนี่ย
ตามตัว
ใครที่ร่วมชุดของไหว้
เออชุดของ
คือป้าแจ้งไปแล้วว่า
อืม
ขอถาดที่ใส่ของไหว้ขอเป็นถาดใหญ่
อืม
เขาก็ส่งภาพให้ดูเลย
นั่นแหละแบบ คือจังผมนี่นะอยากร่วมอยากช่วยร่วมได้บ่จังสินะ
อ๋อได้ได้
อ๋อคือซอยเราในมือหนึ่งนะ
ซอยได้ซอยได้
ฮะ
ก็คือร่
ตามกำลังเจ้าของนี่ล่ะ
วมมาได้ตามกำลังตัวเองคือบางคนก็อยากจะร่วมของไหว้อยากจะเอาตัวเองเนี่ย
ไอ้ห่ามึงเอ้ย
ช่องแสนซับ
เอาของตัวเองไปร่วมตั้งอย่างนั้นด้วยก็คือรวมมาเลยเราจะให้เขาจัดการให้หมดเพราะว่าบอกขอเซตใหญ่ขอเซตใหญ่บอกผลไม้เต็มเลยนะ
มากระจอก
อ่ะอย่างสมมติผมเกิดวันพุธจังซี่นะผมอยากซอย
อืม
ไม่อะไม่ใช่เขาไม่ได้ส่ง
บายศรีประจำวันพุธประจำนาควันเกิดเด้ออย่างประมาณนี้นะ
มีขนมเด็ก มีขนมหนัก
อ่ะขนมขนมขนม
อาหารหมานี่โอ้ยขนมหมา
บางดูมันมากวนนั่นวะกำลังเสียเอาสาระแม่เหมือน
มาถึงว่าไอชิดอยากร่วมของไหว้
เจ้ามีอยู่แล้วสาระน่ะ
เอออยากร่วมของไหวเห็นไหม
ก็ร่วมมาได้เลยร่วมมาได้เลย
อ๋อครับผม
ก็ร่วมมาได้เลยแล้วก็จะมีเซตรายชื่อไว้
ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ปาริจิตไม่ว่าจะเป็นนาคบริวาร
ใช่ใช่
สามารถร่วมด้วยใช่ไหมอ๋อติดต่
นาคบริวารนาคประจำวันเกิด เราก็ได้
อผ่านแอดมินลุงป้าได้เลยใช่ไหม
เพราะว่าป้าเขาก็จัดเต็มทุ่งนาเลย
อันนี้คือติดต่อจะผ่านลุงแอดมินลุงป้าได้เลยใช่ไหม
ได้เลยได้เลยแอดมินก็ได้ YouTube ก็ได้
หรือว่า YouTube หรือว่า YouTube ท่านใดที่สามารถติดต่อได้
คือมันจะมีนาคประจำวันเกิดที่เขาจัดนะก็จะมีโต๊ะบวงสรวงนาคประจำวันเกิด
อ๋อครับ
พระพรหมแล้วก็ศาลตายายคือครบหมดเลย
ไว้ในรถด้วย
ครับเอาไว้ท้ายรถ
ครบหมดเลย
ไว้ท้ายรถเลย
ครับผมเท่าไหร่พ่อ
95
ครับพ่อ
ไม่ต้องทอน
เออให้เพิ่มหน่อยเดี๋ยวเอาคิดไว้รวมรถอ้วนนะ
จะได้การไม่รู้นะ
โอ้ขอเคลียร์นะ
หนู เดี๋ยวหนูให้
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ ต้องไป add ไลน์กันไว้ก่อน
ต่อ
พ่อใช้แล้วค่ะเนี่ย
ตัวไป อ๋อตอนเมื่อกี้ร่วมสั่ง
ของไหว้คือบายสีเนี่ย ไม่น้อย
ร่วมถวาย
ไม่น้อยเนี่ยจัดมาอยู่แล้วไม่น้อยเนี่ยให้มาเลย
ใบสี น้อยๆอ๋อ
100,000การจัดโต๊ะ บวงสรวงแล้วก็มี ไม่อ้วนที่แกซื้อไอ้ ตู้
เล็ก
จุดเทียนชัย
ใช่
เสร็จแล้วก็มีนางรำชุดหนึ่งก็
จะไปใส่เดี๋ยวหาของดีๆก่อน
ที่พ่อไม่อ้วนก็ให้มา100,000เหมือนกัน100,000นี่ก็คือ
อ๋อไม่ต้อง
โต๊ะ
เอาตัวนั้นใส่อีก
ตู้
หรือเอาแค่นั้น
จุดเทียนชัยแล้วก็นางรำ เกินจากนั้นแกใส่ป้าขอแกใส่ผลไม้ก็ใส่ชุดกับงานรำนี่เลยกับโต๊ะบวงสรวงเพราะนั้นนี่ก็เลยเอาจัดให้งามที่สุดแล้วเราก็
อลังการ
ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องผลไม้เรื่องของไหว้แต่ว่าถ้าใครจะร่วมก็คือร่วมมาได้
เราร่วมมาได้เราก็ร่วมอ๋อสามารถแบบเราอยากทำเราก็
ร่วมมาได้ร่วมมาได้ ใช่ใช่
ทำบุญร่วมมาเลย
แล้วแต่ว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่
เออ เออ5 บาท 10 บาทเนาะ
หลักๆก็จะเป็นตามที่นี้แล้วก็ ใครที่ให้ป้ามาล่าสุดคุณ
ปุ๊ไม่ใช่เหรอ ฮะ
ไทยสงอ่ะ
ยังยังยัง
ร่วมผลไม้อ่ะ
เอาล่ะ
ยังบ่จบบ่ได้นี่หิวข้าวเลย
คุณอะไรนะ คุณไทยอะไรนะคุณไทยสงอ่ะ
เออข้อยก็ เคยอยู่ในช่องเลย
อ้าวมันจะหายไปแล้วเขามาดูไฟพ่นหนู
เอาแล้วเอาแล้วเจ้าเพิ่นเขามาดูอยู่ดีแต่ว่าในช่องผมก็ดูอยู่ดิ
ชื่อ กันสงบหรือชื่ออะไรชื่อ
โอ้
สนิท
เออสนิท
คุณแม่สมิธ
ให้รู้ก็ไม่ตอบ
สนิทแม่สนิท
ขายหน้าเลยเลยขายหน้าในคลิปอีกแล้ว
สนิทอ่านไทยสงใช่ไหม
แกร่วมมา 1,500ของไหว้
อืม
เป็นของไหว้คุณสนิท
อันนี้คือที่คือเข้ามาร่วมก่อนใช่ไหม
แล้วก็
แต่มันมีอีก
ป้าต้อยอีกนะ2,000
นะ
ป้าต้อยอีกก็ให้ไปแล้วใช่ไหม
ยังยังยัง
ยัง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 
เอาป้าต้อยอีก2,000
เออ
ใบสีใบสี
ร่วมใบสี
รวมใบสี
เริ่มมาเขียนก่อน
เออเออ
ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้ให้เขียนเออเขียนไปก่อน
เขียนไปก่อนไง
เดี๋ยวลืมชื่อ
เขียนไปก่อน ป้าต้อยป้าต้อย
คือป้ามีสมุดอยู่แต่ว่าบางที
ป้าต้อยฮ่องกง
มานอกเวลานี้ป้าก็จะแบบ
2,000
อ๋อป้าต้อยฮ่องกง
รวมใบสี
ป้าต้อย
เออ
จ้ะ
ร่วมใบสี
จ้ะ
เออ2,000เห็นบ่เห็นว่าเว่าแล้วกันยังมีคนร่วมทันทีถึงตัวเอ้า
2,000
ไอ้ที่อีก 2,000
แอดมินเปรี้ยว
คือโต๊ะบายสีเราแจ้งราคาไว้เลยนะ
แอดมินเปรี้ยว อ่า
จริงๆป้าบอกว่าถ้าป้าอันนั้นเองคือมันพอกับทุกคนที่ร่วมมาเนี่ยป้ามันอยู่ในงบคือเฉพาะโต๊ะบายสีเนี่ย
อืม
เราบอกราคาได้ไหม
ก็ไม่เป็นไรเรา
มีใครมา
ก็เขามาจัดแล้วเออเดี๋ยวก็แจ้งวันงานเดี๋ยวก็แจ้งวันงานแล้วก็อาจจะมียอดเราอาจจะมีอะไรเพิ่มเติม
เดี๋ยวเขาแจ้งมางานกันแล้วกัน แจ้งมางานก็แล้วกัน ใช่ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยป้ายังไม่รวมบายสีนาคบริวารด้วยนะเนี่ย
คือปีเนี้ย
สูง
ป้าอยากให้ทุกคนเห็นว่าพอเราย้ายมาหน้าองค์ปู่อีกทีนึงอ่ะ
อืม
เราอยากให้มัน
ปีแรกหน้าองค์ปู่
เต็มแล้วก็เป็นครั้งที่3ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องสวยงามแบบ
อ่า ปีแรกหน้าองค์ปู่ปีที่สองข้างองค์ปู่
ทุกคนประทับใจแล้ว ก็ที่ทุกคนร่วมมาเนี่ยมันเพียงพอกับค่าโต๊ะบายสีที่
อืม
ป้าจ้างเข้ามาด้วย
อืม
คิดว่าพอไม่พอก็เก็บไว้ก็เดี๋ยวเข้ามาพอ <laughs> นะแต่เราก็คือเราก็ยูทูบเบอร์ก็ร่วมบายสีก็ร่วมก็ได้นะของไหว้ไม่สำคัญนะ
อืม รวมดิผมจะเอานาคบริวารผมอยู่
100 200 ก็ร่วมเข้าไปในนั้นเพราะว่ายูทูบเบอร์อะ
เออ ผมจะร่วมนาคบริวารผมอยู่
หลักๆก็คือ งานบวงสรวงในโต๊ะผลไม้ไหว้มันแบบ คือถ้าเราอิ่ม เพื่อนอิ่มเราอิ่ม ปีเนี้ย ปีต่อไปทุกอย่างเราจะเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆหลังจากปีนี้เป็นต้นไป ทุกคน
นะเตรียมห่อเลย
รูปที่ป้าส่งมาในไลน์กลุ่มคือการแสดง อะไร
ของเขาที่ป้าคือ
ตอนแรกเข้าว่าจะไทยกันอยู่สอง
ป้าขอดู
อ๋อ
ว่าเขามีการแสดงอะไรบ้าง
เท่า
ไอ้ musical ใช่ไหม
ว่าง
แต่ห้ามอย่าเพิ่งไปเอ่ยชื่อเขานะเดี๋ยวมีคนไปก่อกวน
อืม อืม
โอเคค่ะ
แต่เขาบอกว่าแต่คือติดต่อครั้งแรกเขาบอกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ป้าแตนเหรอคะ อยากไปจัดโต๊ะบวงสรวงนาป้าแตนน่ะไอ้ตรงหน้าองค์ปู่นานแล้วเขาบอก
อืม อืม
คงเป็นคิวของเขาแล้ว จริงๆพี่ว่าก็มีอีกเจ้าหนึ่งอยู่นะแต่ป้าคิดว่าตอนนี้โอเคแล้วแหละแล้วเพราะว่าคุยถูกคอ
อืม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คือโอเคน่ะ
เดี๋ยว
คือเซนมันบอกว่าโอเคปีนี้เอาคนนี้แหละ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ดอกไม้สวยนะปีแรกอ่ะ
ปีนี้เขาประดับดอกไม้ด้วยเขาบอกว่า
อืม
ปีแรกดอกไม้สวย
ดอกไม้สด
คือเซตนี้เนี่ย
อืม ใช่
คือเซตเนี้ย
ปีนี้ต้องไม่น้อยหน้าปีแรก
ใช่เขาบอกว่าเซตเนี้ยเขาประดับตกแต่งดอกไม้เต็มที่เลย
อ๋อ โอเค
เขาบอกคุณป้าขา
อืม
โอเวอร์น่ะ
อืม
บอกหนูได้เลยเขาบอกแบบนี้ เวอร์อะไรเวอร์อะไรแบบนี้โอเคโอเคเดี๋ยวป้าดูว่าจะเวอร์ขนาดไหนนะทุกคนเขาบอกเวอร์เวอร์ขอให้ถูกใจประทับใจ
<laughs> อ๋อ <laughs>
FC ที่มาร่วมงานแล้วก็ดูไลฟ์สดด้วยเขาบอกแบบนี้แล้วก็ประทับใจทุกคนที่เขาร่วมตรงนี้ด้วย
อืม
คือเราอยากให้ องค์ปู่เนี่ย ความศรัทธามันเยอะใช่ไหมทุกคนเราร่วมมาเยอะเยอะเยอะ บวงสรวงก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน แต่ก็ชอบมีเขามีตะกล้องให้แหละเราจะได้ไม่ต้องมี เราจะได้มีภาพเก็บเอาไว้เป็นอัลบั้ม
ดีตรงนี้แหละ
เป็นไฟล์ไว้
จะได้เป็นถ่ายรูปเป็นไฟล์
มีตากล้องมาด้วย เก็บภาพให้เรา
ใช่ใช่คือ2 ปีที่แล้วเนี่ยเราแบบ มันหายไปหมดเลยเลยได้แค่ภาพในคลิปในอะไร
ของผมมันก็เหลือ
อืม
น้อยๆแบบ แล้วก็
นะครับก็อัปเดต
ลบไปด้วยก็มี
ใช่ใช่
ถ้าอยากได้ภาพสวยๆก็ไปดูในคลิปเอา
ข่าวดีนะฮะงานบวงสรวงองค์ปู่ปีนี้นะครับ
โอเค
ปีตั้งแต่